สวัสดีครับพี่น้อง ป้องปาย มื้อนี้พามาเบิ่งนายามมื้อแลง หลังจากที่เฮาพ่นยานี่ครับพี่น้อง นี่ยามแลง มื้อนี้อากาศดีครับ มื้อนี้วันศีล ผู้ใดถืกเลขก็ดีใจนำอยู่ดอกครับ สำหรับผมนี่บ่ซื้อครับ บ่ซื้อตัวมันถืกนะครับ <coughs> ก็บ่เป็นหยังครับ พอหอมปากหอมคอครับ ความแน่นอนคือความบ่แน่นอนพี่น้อง อันนี้เฮาคือมาเบิ่งไฮ่เบิ่งนา ชมบรรยากาศยามมื้อแลง ข้าวก็งามอยู่พี่น้อง เบื่อโควิดก็มาเที่ยวนา เที่ยวท่ง มื้ออื่นก็สิลุยงานต่อพี่น้อง นี่ครับ พ่นหญ้าไว้ ก็ลงอยู่ มื้อนี้ก็น้ำก็ไหลพี่น้องนี่ โอ้ น้ำก็ไหล ล้นคันแท น้ำดีครับ ปีนี้ ฟังเสียงเขียดเสียงกบ ก็มีหยังหลายดอกพี่น้อง ถ่ายบรรยากาศให้พี่ให้น้องเบิ่ง ว่าผมบ่ได้ลงคลิปมาโดนแล้ว นี่ครับ โอ้ ถือว่าโอเค ปีนี้น้ำเต็มไฮ่เต็มนา แต่บ่มีหยังผิดพลาดกับราคาข้าวดี ก็สิพอลืมตาอ้าปากได้ แม่นบ่ลืมตาอ้าปากบ่ได้ อย่างน้อยเฮาก็มีข้าวกินพี่น้อง นาข้าวเจ้าพี่น้องเด้อ แอ้งล้นคันแท ล้นทางหมด โอ้ย น้ำพี่น้อง จากไฮ่นั่นมาไฮ่นี่ น้ำดีพี่น้อง ปีนี้ ไฮ่ก็ไหล คันแทก็ตัดแล้ว ข้าวก็เป็นสูงๆ ต่ำๆ จะได้ดอกพี่น้อง ข้าวหว่านแต่หัวปี สูงกว่าบ้านกว่าเมืองเขาเจ้าอยู่ แต่ว่าย้านแต่มันล้มพี่น้องเอ้ย นี่ครับ นาก็คักอยู่ พุ้นครับ สุดลูกหูลูกตา โอ้ นะครับ เลาะๆ พุ้นนะครับ เลาะต้นไม้ใหญ่ๆ นี่ครับ นี่ครับ สุดพุ้นแล้วครับ แล้วก็สิบ่ย่างไปพี่น้อง มันค่ำแล้ว มันก็สิวนอยู่นำมือ เบิ่งน้ำเบิ่งนา มีหยังหลายดอกพี่น้อง ถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่ง คลิปสั้นๆ เบิ่งน้ำเบิ่งหนองไป สำหรับพี่น้องที่อยู่กรุงเทพฯ กรุงไทย อยู่เมืองนอกเมืองนา ที่ได้เบิ่งคลิปแล้ว ก็คือสิคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะ ความสุขเฮาหาได้ โดยที่บ่ต้องเพิ่งอิหยังหลายครับ อยู่กับไฮ่กับนา ลูกชาวนา นี่ครับ โอ้ย เขียวเต็มตรงเต็มตาพี่น้อง โอ้ งาม นี่ครับ บรรยากาศยามมื้อแลงก่อน พอดีออกมาเบิ่งยามมื้อแลง หลังจากที่ทำความสะอาดบ้านครับ โอ้ ได้ยินเสียงกบเสียงเขียดพี่น้อง บรรยากาศโคตรได้พี่น้อง ให้ว่าซะ งามอยู่ มาไฮ่มานาพี่น้อง ฝากด้วยนะครับ ฝากติดตามช่องบ่าวปลาพาม่วน อาจสิม่วนหรือบ่ม่วน อาจสิมีภาพนั่นภาพนี้ให้พี่ให้น้องเบิ่งรับชม ฝากกดติดตามกดซับสไครบ์ให้แน่ โอ้ น้ำพี่น้อง ล้นกระแทฟ้าฟ้า เบิ่งพี่น้องเบิ่ง พี่น้อง อะไรจะไหลอยู่จั่งซี้ล่ะครับ นี่ เต็มไฮ่เต็มหนอง บ่ต้องเป่งครับ ปล่อยมันไหลไปตามธรรมชาติ ฮอดไสก็ฮอดหั่นครับ บรรยากาศยามแลง ทุ่งไฮ่ทุ่งนา เบิ่งจากท้องฟ้าพี่น้องเอ้ย คิดฮอดพี่ฮอดน้องบ่ คิดฮอดบ้านเฮาบ่ โอ้ย บรรยากาศยามมื้อแลง สดชื่น อากาศบริสุทธิ์ครับ รับรองบ่มีโควิดแน่นอน รับประกัน นี่ครับ นี่ให้เบิ่งส่ำนี้ จักสิถ่ายหยังให้พี่ให้น้องเบิ่งพี่น้อง ครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลาย มอบภาพ หรือว่าคลิปธรรมชาติทุ่งไฮ่ทุ่งนาให้พี่น้องเบิ่งครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้กับพี่กับน้องส่ำนี้นะครับเด้อ ฝากกดติดตาม กดซับสไครบ์ให้แน่ เพื่อจะเป็นกำลังแรงใจ ใผจะคอมเมนต์ใต้ภาพก็คอมเมนต์ ใต้คลิปก็คอมเมนต์มาโลดเด้อครับเด้อ อยากให้ผมไปถ่ายอันใดก็บอกมา เดี๋ยวผมสิไปเบิ่งไปถ่ายมาให้เบิ่ง ครับ สำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อน โอกาสหน้าจั่งพบพ้อกันใหม่ ช่องบ่าวปลาพาม่วน ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ